สวัสดีครับ พระสมเด็จเกศไชโยเป็นพระสมเด็จที่ท่านเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านได้สร้างแล้วก็นำไปบรรจุลงกรุ ที่วัดชัยโยวรวิหารนะครับ อำเภอชัยโยจังหวัดอ่างทอง ตามคติความเชื่อเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาสืบทอดศาสนาให้คงอยู่ช้านาน แล้วก็ได้ทำการสร้างพระพิมพ์เหล่านี้เนี่ยไปบรรจุตามปูชนียสถานนะครับ สถานที่มงคลต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเจดีย์วิหาร หรือ นะครับตามฐานของพระประธานนะครับบริเวณสุกชีก็ดีนะครับ ก็ได้สร้างพระ พิมพ์เนี่ยไปบรรจุไว้ แล้วก็มีเจตนาเพื่อที่จะให้คนรุ่นหลังๆเนี่ย ได้นำไป นะครับ เมื่อพบเห็นแล้วก็นำไป พบใช้บูชา เพราะว่าสังเกตจาก นะครับสภาพขององค์พระเนี่ย มีการลงรักเพื่อรักษาเนื้อพระนะครับเนื้อพระไว้ให้คงทน ตรงส่วนนี้ก็ พอจะอนุมานได้ว่านะครับท่านเจ้าพระคุณสร้างแล้วก็มีเจตนาหวังว่าให้คนนะครับนำไปเก็บไว้บูชานี่แหละ แล้วก็พระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยที่น่าสนใจก็คือ พิมพ์ของพระสมเด็จนี้ท่านจะเห็นว่า นะครับมีพิมพ์ตั้งแต่นะครับอกตันอกร่อง นะครับฐานก็จะมีหลายชั้นนะครับแต่ที่นำเรียน ท่านผู้ชมอยู่ณขณะนี้เป็นพระสมเด็จเกศไชโย ฐาน9ชั้นนะครับซึ่งเป็นพระสมเด็จกรุเก่า พระสมเด็จเกศไชโยเนี่ย นะครับได้นะครับถูกอาราธนานิมนต์เผยต่อสาธารณชน ก่อนมีการบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างเป็นทางการ ในปีพุทธศักราช 2430 เนี่ย นะครับได้เปิดเผยสู่สาธารณชน พระสมเด็จที่ท่านเจ้าพระคุณสร้างเนี่ยแน่นอนว่าญาติโยมนะครับที่มีความเลื่อมใสศรัทธาในท่านเจ้าพระคุณเนี่ยก็นำไปไว้บูชา พระสมเด็จชุดนี้นี่จะพบนะครับเห็นคราบกรุน้อยค่อนข้างน้อยเพราะมีการพกใช้บูชามาเป็นเวลานาน นะครับ ผิวขององค์พระนะครับจึงมีความฉ่ำนวลโดยปกติแล้วพระสมเด็จที่ท่านเจ้าพระคุณสร้างเนี่ยจะลงรักนะครับลงรัก นะฮะส่วนใหญ่จะลงรัก รักพวกนี้เนี่ยจะรักษาองค์พระไว้นะครับเปรียบเหมือนพลาสติกบางๆหุ้มกรอบองค์พระไว้ไม่ให้น้ำหรือส่วนใดเนี่ยเข้าไปทำลายยกเว้น ตัวทำปฏิกิริยาที่เป็นพวกกรด ที่มีสารประกอบแรงๆเนี่ย นะครับจะทำปฏิกิริยากับองค์พระแล้วจะทำให้พระเนี่ยเกิดชำรุดนะครับ โดยพระสมเด็จเกศไชโยที่สร้างเป็น นะครับพระสมเด็จเกศไชโยขึ้นมาเนี่ย ท่านเจ้าคุณสมเด็จนะครับหากเราได้ศึกษา แก่นแท้ของพิมพ์ของพระสมเด็จเกศไชโยแล้วก็จะมีอกร่องอกตัน นะครับอันหมายถึง การบำเพ็ญทุกกรกิริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าการบำเพ็ญทุกกรกิริยานี้ก็คือกิริยาที่ทำโดยยากนะครับบำเพ็ญเพื่อให้บรรลุธรรมวิเศษ ซึ่งเป็นวิถีทางโยคี นะครับ โดยแก่นแท้คำสอนที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จ ท่านสร้างพระสมเด็จเกศไชโยขึ้นมา พิมพ์ที่ท่านสร้างนั้น นะครับ แก่นแท้ของท่าน ที่มีคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านได้แฝงปรัชญาธรรมลงไปในนี้ก็คือ ทางสายกลางนั่นเองนะครับ พระสมเด็จเกศไชโย คือการบำเพ็ญ ทุกขกิริยาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับ เพื่อให้บรรลุธรรมวิเศษ ทรงบำเพ็ญทุกขกิริยาติดต่อกันเป็นเวลา6 ปี จนมีพระวรกายผอมนะครับมีพระวรกายผอม แต่ก็ยังไม่ได้พบหนทางหลุดพ้นจากทุกข์ได้ ต่อมาพระบรมโพธิสัตว์ได้ทรงสดับเสียงพิณ และได้พิจารณาตามเสียงพิณว่า สายพิณสายหนึ่งถ้าปล่อยให้หย่อนลง ถ้าเล่นไปแล้วเสียงจะผิดเพี้ยนไม่ไพเราะ อีกสายหนึ่งที่ตั้งขึงถ้าบิดมากไป เล่นไปแล้วสายจะขาดได้ สายพิณที่อยู่ตรงกลางที่ไม่หย่อน ไม่ตึง แต่มีเสียงไพเราะ เสียงอันไพเราะของสายพิณที่อยู่ตรงกลางนี้ต่างหาก ที่เป็นสิ่งที่ถูกต้อง ที่สุดแล้วพระองค์จึงยกเลิกการบำเพ็ญทุกขกิริยา ในเนื้อหาพระสมเด็จเกศไชโยที่ลงลึกไปในรายละเอียดนะครับตอนนี้ผมยังไม่เรียนนะครับให้ท่านได้พิจารณา สภาพผิวพระนะครับที่มีการลงรักนะครับ ท่านจะเห็นว่า พระสมเด็จที่ท่านสร้างเนี่ยนะครับมีปรัชญาธรรมนะครับที่แฝงไว้อยู่ถ้าศึกษาถึงแก่นแท้ก็คือทางสายกลางซึ่งเป็นคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นแหละครับ ผมจะเน้นให้ทุกท่านได้ดูสภาพผิวขององค์พระก่อนนะครับพอให้เห็นภาพขององค์พระก่อนแล้วก็ ค่อยไปประมวลตามที่ผมจะนะครับเรียนเป็นแนวทางให้ทุกท่านได้ศึกษานะครับ พระสมเด็จเกศไชโยเนี่ยนะครับเป็นพระสมเด็จที่ ถูกสร้างขึ้นมานะครับโดย ปูนที่มีความละเอียดนะครับก็คือปูนขาวปูนเปลือกหอยนะครับที่นำไปเผาแล้วนำมาบดร่อนจนละเอียดนะครับแล้วก็กรองบดร่อนจนละเอียดแล้วก็นำไปแช่น้ำนะครับนำไปแช่น้ำโดยส่วนที่ไม่ละลายน้ำที่เป็น ปูนขาวเนี่ยนะครับ ที่ได้จาก การเผาของหินปูนหรือเปลือกหอย หลังจากนั้นก็นำไปแช่น้ำเมื่อแช่น้ำแล้วไอ้ตัวที่ไม่ละลายที่เป็นตัวก้อนๆเป็นเกล็ดหรือเป็นผงปูนอยู่เนี่ยนะครับ ก็จะนำตรงส่วนนี้แหละครับ นำไปสร้างพระเพราะว่าตรงส่วนนี้เนี่ยนะครับ มี แคลเซียมนะครับมีแคลเซียมที่เรียกว่าแคลเซียมไฮดรอกไซด์เนี่ยค่อนข้างสูง นะครับ เมื่อมีแคลเซียมไฮดรอกไซด์ค่อนข้างสูงเนี่ย สีของปูนขาวชนิดนี้เนี่ยที่นำไปสร้างพระสมเด็จเนี่ยจะสีออกสีขาวเป็นน้ำนมนะครับ ท่านพิจารณาด้านหน้านะครับแล้วก็ผิวจะออกหนึกนุ่มนะครับหนึกนุ่ม เนียนตา พระสมเด็จ พิจารณาเนื้อหาแล้วพระสมเด็จเกศไชโยนี่ เนื้อหาค่อนข้างที่จะ สร้างในวาระโอกาส การผสมมวลสารใกล้เคียงกันกับสมเด็จวัดระฆังนะครับ กล่าวคือมีการนำปูนขาวเนี่ยนะครับปูนขาวที่แช่น้ำเป็นปูนเปลือกหอยเนี่ย ไปผสมกับตัวสมานนะครับพวก ยางไม้ที่มีค่าความเป็นด่างใกล้เคียงกันนะครับยางไม้นี่ก็มีค่าความเป็นด่างในลักษณะที่ถูก นะครับนำมาใช้ ก่อนที่จะมีการผ่านกรรมวิธีการใช้เนี่ยเขาจะมีการ กลั่นกรองและเก็บรักษา นะครับ ค่าความเป็นด่างจากเดิมที่นำมาใหม่ๆจากไม้เนี่ย ก็จะมีเพียงอยู่แค่ 6.5 นะครับประมาณการประมาณนี้ นะครับแล้วก็เมื่อนำมาเก็บรักษาผ่านกรรมวิธีการไล่น้ำไล่ความชื้นต่างๆอะไรเนี่ยนะครับ ค่าความเป็นด่างนี่ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ มีลักษณะค่า pH นะครับ pH ค่า pH นะฮะเป็น 8 ก็คือจะเข้ากับ ปูนได้นะครับค่าพวกนี้จะเข้ากับปูนได้โดยมีตัวประสานส่วนกลางที่เป็นตัวยึดก็คือปูนขาวนี่เป็นตัวยึดมวลสาร ศักดิ์สิทธิ์ของท่านเจ้าพระคุณไว้นะครับหลายๆมวลสารนะครับให้ได้ศึกษาในรายละเอียดอีกเยอะ ตัวนี้คือได้เรียนคร่าวๆในลักษณะของกรรมวิธีการสร้างอย่างนี้นะครับ แล้วเมื่อนำปูนขาวนั้นเนี่ยมาโขลกนะครับโขลกตำจน นวดนะครับนวดกับ โดยพระสมเด็จเกศไชโยเนี่ย ในการวิธีการสร้างสมเด็จเกศไชโยสมเด็จวัดระฆังจะมีสูตรนะครับสูตรตัวสมานนี่ก็จะมียางไม้นะครับ แล้วก็น้ำอ้อยนะครับ น้ำอ้อยยางไม้ที่ขาดไม่ได้นะครับแล้วก็ปูนขาว แล้วก็ในส่วนของ เยื่อไม้หรือใยไม้เนี่ยเป็นตัวสมานโครงสร้างอีกทีหนึ่งแต่ในส่วนของปูนขาวเนี่ยเป็นตัวยึดโครงสร้างให้แข็งแรงอยู่แล้วนะครับปูนขาวเนี่ย เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ย มวลสารเหล่านี้เนี่ยก็คือจะยึดนะครับพวกปูนขาวเนี่ยเมื่อผ่านไปยาวๆแล้วเนี่ยจะเข้าเป็นผิวเป็นเนื้อเดียวกันได้สนิทดี พระสมเด็จเกศไชโยเป็นพระนะครับผิวพระที่ มีความละเอียด เป็นผิวพระที่มีความละเอียดนะครับ แล้วก็ผสมมวลสารลงไปต่างๆเหล่านี้ กดเป็นพระพิมพ์ขึ้นมา เมื่อกดเป็นพระพิมพ์ขึ้นมาแล้วนะครับก็ตากให้แห้งพอตากแห้งเสร็จแล้วก็มีการลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับเห็นไหมฮะ มีลักษณะที่มองภายนอกเนี่ยเนื้อผิวพระจะแห้ง แต่เมื่อสัมผัสภายในเนี่ยพระจะฉ่ำนะครับเนื้อพระจะฉ่ำ นะครับเกิดจากการลงรัก น้ำเกลี้ยงนะครับรักน้ำเกลี้ยงก็คือรักดิบชนิดหนึ่ง รักน้ำเกลี้ยงนี้แยกออกได้หลายประเภทนะครับเป็นพวกรักเช็ด รักน้ำใสนะครับ รักชนิดนี้ เข้าข่ายเป็นรักพวกรักน้ำใสนะครับก็คือไม่มีสี ไม่มีกลิ่นนะครับเป็นแผ่นบางๆเป็นแผ่นใยเยื่อเหมือนเยื่อแก้วบางๆนะครับรักน้ำเกลี้ยง พอรักน้ำเกลี้ยงเสร็จแห้งเสร็จแล้ว นะครับก็มีการลงรักทับรักก็คือลงรักแดงอีกทีหนึ่งนะฮะท่านจะเห็นรักแดงรักแดงนี่ก็เป็นรักจีนที่มีคุณภาพดีนะครับ ป้องกันสภาวะแวดล้อมจากภายนอกได้ดีป้องกัน กรดอ่อนๆนะครับแล้วก็ ป้องกันความเป็นด่างความเป็นกรดอ่อนๆที่เกิดจากการสัมผัสผิวเหงื่อได้ดีนะครับ พระเนี่ยนะครับเป็นพระที่มีตัว สารละลายนะครับที่ในลักษณะที่เป็นด่างนะครับมีความเป็นด่างค่อนข้างสูงเพราะทำมาจากปูนขาวหรือปูนปลวกหอยเนี่ย เมื่อถูกความเป็นกรดนะครับไม่ว่าจะเป็นมะนาวก็ดีหรือน้ำยาอะไรต่างๆที่เป็นกรดลงมาบนผิวพระเนี่ยนะครับจะทำให้ผิวพระเนี่ยเสียนะครับ จะทำให้ผิวพระเสียเพราะความเป็นกรดเนี่ยจะมีค่านะครับตรงกันข้ามกับ ความเป็นด่างนะครับของมวลสารหลักก็คือผงปูนขาว แต่ผงปูนขาวนี่มีประโยชน์ที่ยึดมวลสารต่างๆไว้ได้ดีนะครับจะยึดไอ้พวกมวลสารเล็กๆที่มีความมงคลศักดิ์สิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นผงตะไบเงินผงตะไบทองดินมงคลตามสถานที่ต่างๆนะครับพระเกศาต่างๆเนี่ยยึดไว้ได้ดีนะครับเมื่อกี้นี้ว่าถึงตอนลงรักแดงนะครับพอลงรักแดงเสร็จแล้วนะครับก็จะมีการทับรักอีกทีหนึ่งด้วยรักน้ำใสนะครับที่เป็นรักสีใสๆ นะครับทับอีกทีหนึ่ง ทีนี้ผมจะให้ท่านพิจารณานะครับ จับกล้องนิ่งๆให้ท่านพิจารณา รายละเอียดของเนื้อหาสาระนะครับ สภาพผิวของสมเด็จเกศไชโยก่อนในขั้นนี้นะครับในขั้นต่อไปค่อยมาพูดถึงรายละเอียดส่วนอื่นนะครับในระหว่างนี้ผมจะให้ท่านได้เห็นผิวขององค์พระสมเด็จเกศไชโยนะครับไปเรื่อยๆพร้อมกับ หลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จ นะครับพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จโตได้แฝงหลักธรรมไว้ในพระสมเด็จเกศไชโยก็คือทางสายกลางมัชฌิมาปฏิปทานะครับ ครับ เดี๋ยวผมจะปรับให้ชัดๆนะครับ ทางสายกลางนะครับที่ท่านเจ้าพระคุณ ได้แฝงหลักธรรมของ คำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าลงไปนะครับ ทางสายกลางของพระพุทธองค์ในศาสนาพุทธก็คือ นะครับตามคำสอนของพระองค์ท่านก็คือไม่ยึดถือ ที่สุดนะครับของทางทั้งสองได้แก่หนึ่งก็คือทางอัตตกิลมัฏฐานุโยคนะคือประกอบตนให้ลำบากเกินไป ทำตัวเองให้ลำบากเกินไปนะครับ อย่างที่สองก็คือ กามสุขัลลิกานุโยคนะครับก็คือการพัวพันอยู่ในความสุขความสบายในกามารมณ์นะครับ พระพุทธองค์เนี่ยทรงกำหนดหลักทางสายกลางไว้นะครับชัดเจนคือมรรคมีองค์8นะครับ มรรคมีองค์8เนี่ยเมื่อย่นย่อแล้วก็จะเรียกว่า ไตรสิกขานะครับได้แก่ ศีลสมาธิ ปัญญานะครับ มัชฌิมาปฏิปทาแปลว่าทางสายกลางหมายถึง ทางปฏิบัติที่ไม่สุดโต่งนะครับไปในทิศทางที่ยึดถืออุดมการณ์ใดอุดมการณ์หนึ่งเกินไป พระพุทธองค์มุ่งเน้นให้ใช้ปัญญาในการแก้ปัญหา ไม่ให้ยึดติดหลักการอย่างงมงาย มัชฌิมาปฏิปทาเนี่ยในทางจิตวิญญาณนะครับหมายถึงสติ สติเป็นความสมดุลทางจิตอย่างหนึ่ง คือสมดุลระหว่าง ศรัทธาและปัญญา สตินี้จะอยู่ตรงกลางระหว่างเหตุผลและอารมณ์ ถ้าความคิด เปรียบเป็นน้ำไหล สมาธิ เป็นน้ำนิ่ง สติ จะเป็นน้ำไหลนิ่ง ดังนั้นแล้วคำสอนของพระพุทธองค์ก็คือ สตินั่นก็คือทางสายกลางของทางจิตวิญญาณนั่นเองนะครับ ท่านจะเห็นมวลสารของ พระสมเด็จเกศไชโยนะฮะ แล้วก็จะเห็นร่องรอยของรักนะฮะรักนี่ก็จะสะท้อนนะครับเป็นเหมือนใยแก้วที่เคลือบอยู่ในองค์พระเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีจุดดำจุดแดงนะครับตัวสมานที่มีน้ำอ้อยค่อนข้างเยอะนะฮะจะออกเป็นสีขาวหม่นอมดำหน่อยแต่มีส่วนประกอบของมวลสารเนี่ย เยอะแยะมากมายแน่นอนว่ามีผงเงินผงทองนะครับแล้วก็เส้น ผงที่เป็นนะครับเส้นของผ้าแพรนะครับเส้นพระเกศาการลงรักหรือกรรมวิธีทางการสร้างต่างๆเนี่ยผมจะได้นำเรียนในตอนต่อไปลงลึกในรายละเอียดนะครับให้เข้าใจในกรรมวิธีทางการสร้างมากกว่านี้ วิธีการสร้างของพระสมเด็จเนี่ยนะครับ เป็นงานศิลป์นะครับเป็นงานศิลป์ประณีตศิลป์ของช่างที่มีฝีมือในท้องถิ่นสมัยก่อนตอนหลังก็ได้ บางส่วนก็มารับใช้นะครับ ในพระราชวังก็คือเป็นของทางกรมช่าง10หมู่นะครับเป็นงานประณีตศิลป์จะมีการลงรักนะครับการลงรักมีสูตรในการสร้างพระมีการลงรักเนี่ยเป็นสูตรที่มีมาตั้งแต่โบราณนะต้องมาเรียนรู้นะครับแล้วก็มารู้ สสารหรือมวลสารต่างๆของสมเด็จนะครับ ในตอนนี้ก็ผมอยากให้ท่านได้พิจารณาเนื้อของพระสมเด็จเกศไชโยให้ชัดๆนะครับ ว่าพระสมเด็จเกศไชโยนั้นมีเนื้อหาและก็การลงรักมีสีผิวพรรณนะครับ ตามภาพที่ได้บรรยายไปเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับผมให้ภาพบรรยายก่อนนะครับในตอนนี้ แต่ในสุดท้ายนี้นะครับ ท่านเจ้าคุณสมเด็จท่านนะครับ สร้างพระสมเด็จขึ้นมาเนี่ย มีเจตนามีความตั้งใจ เพื่อที่จะให้ ลูกหลานหรือคนรุ่นหลังเนี่ยเมื่อพบเห็นแล้วได้ นำมาไว้ใช้บูชา เพราะพิจารณาจากสภาพภายนอกก็ทราบดีแล้วนะครับว่ามีการรักษาเนื้อพระรักษาองค์พระเนี่ย ไว้โดยการลงรักนะครับ แล้วก็จะแฝงหลักธรรมคำสอนไปในนี้ ไม่เพียงแต่ นะครับ จะมีพุทธคุณสูงส่งแล้ว แต่ในด้านงานกรรมวิธีการสร้างเนี่ยเป็นงานที่ มีความประณีตมีขั้นมีตอนนะครับไม่ได้สร้าง โดยที่ ไม่มีความรู้ความเข้าใจมาก่อนนะครับ สุดท้ายนี้นั้น ผมอยากให้ท่านเห็นรายละเอียดในเนื้อหาสาระของผิวขององค์พระเพียงเท่านั้น ในด้านลงลึกในรายละเอียดในด้านการศึกษาของพระเนี่ย นะครับมีมากมายองค์ประกอบที่จะศึกษา ไม่ว่าจะเป็นพิมพ์ทรงร่องรอยทางธรรมชาติกรรมวิธีทางการสร้างนะครับแล้วก็ ที่เรียกว่าพิจารณา นะให้รู้ในเรื่องของ บริบท ไม่ว่าจะเป็นคำบอกเล่าตำนานอะไรต่างๆนี้ก็คือ เรานำมาประกอบกันนะครับโดย สิ่งที่ได้ศึกษาไปนั้นผมก็น้อมนำนะครับเอาตามคำ สอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะครับแล้วก็ที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จนั้นได้สร้างสมเด็จเกศไชโยไว้นะครับก็คือ คำสอนของพระองค์ท่านก็คือมัชฌิมาปฏิปทานะครับก็คือทางสายกลาง ไม่สุดโต่งไปในอุดมการณ์ใดหนึ่งนะครับ ตรงนี้นำมาปรับใช้ได้นะครับ ผู้ที่นะครับปฏิบัติตามคำสอนของพระองค์ท่านเนี่ยนะครับ พิสูจน์ได้แล้วก็น้อมนำมาปฏิบัติได้เห็นผลได้จริงนะครับสุดท้ายนี้นะครับ ขอความสิริมงคล นะครับจงบังเกิดมีแก่ทุกท่านและท่านผู้ชมนะครับ ท่านที่มีความสนใจนะครับ จะแชร์หรือเก็บไว้นะครับ เทปชุดนี้เป็นสื่อสาธารณะที่นะครับหากนำไปเป็นแนวทางทางการศึกษา นะครับ ผมก็ขอเชิญได้เลยนะครับ แต่ถ้านำไปแก้ไขดัดแปลงนะครับ รายละเอียดต่างๆอันนี้ไม่เห็นด้วยนะครับ ส่วนที่จะนำไปเผยแพร่หรือ ทำต่อไปนะ โดยการเผยแพร่ให้เป็นวิทยาทานกับคนรุ่นหลังก็ขอเชิญเลยนะครับ ครับ สุดท้ายนี้ขอความสิริมงคลจงบังเกิดมีแก่ทุกท่านทุกคนเทอญสวัสดีครับ